โอเค
ยิงขึ้นเขามันยิงได้ไหมว่า
อ่ะ อุ้ย
ยิงยิง snipe ขึ้นไปบนเขาเฮียถ้าสิบหกปืนกูแค่คูณสามอ่ะ
พี่ตี กดกด live stream ปุ๊บแล้วเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยตอนเนี้ย
พี่ตีติดตามช่อง ActH amcoming ครับพี่
จำได้ว่าติดตามแล้ว
ช่องที่มียอด sub สองล้านคนอ่ะ
ผมติดตามช่องดากอนสลีปหรือไงสักอย่างเนี่ยแล้วเขาเหมือนจะทำแค่คลิปเดียว
จำได้ว่าติดตามแล้ว
ไอช่องที่ปิดไปแล้วอะนะ
ช่องที่มี
ไม่ไม่ยังไม่ปิดยังไม่ปิดห้องนั้นยังไม่ปิด
อ้าวยังไม่ปิดอีกเหรอเห็นลงอะไรเลย
มีผู้ผู้ มีผู้ติดตามสองคน
ช่องใครอ่ะ
คลิปล่าสุดเมื่อสามปีก่อน
ช่อง ช่องใครอ่ะ
เห็นอะไรเจ้าของช่องเขาโดนจับไปแล้วไม่ใช่เหรออะไรกันอะไรผู้เยาว์อะไรเนี่ย ใช่เหรอ
<laughs> ผู้ยาวเลยเหรอ
ช่องใครอ่ะช่องเนี้ยช่องใครอ่ะไม่รู้
เห็นอะไรเจ้าของช่องเขาโดนจับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ดากอนสลีปลองดูดิ
เฮ้ยนี่มันก๊อปนี่
ก็เบอร์มีคลิปนะเขาไลฟ์อยู่ไลฟ์เมื่อสามปีก่อนนะตอนที่ยังบ้าๆเคาน์เตอร์กันอยู่
เออ ไม่ไม่ใช่เดี๋ยว หาก่อน จำได้ว่าก๊อปช่องเนี่ย
มีเพจด้วย จำได้
โอ้ย ปวดหลังว่ะ
อัลโหลเตสอาโดอาโด
แบบนะครับ หาอยู่
เข้าบ้าน
น้องก้าวดูอะไรมาพี่บ้างเปล่า
บ้าน จบไม่เป็นไร
เออบอกป๊าป๊าเลย <laughs> ให้บอกป๊าเปิดให้
ไปบ้านสิในบ้านก็มีพัดลมนะ อยู่อะไรตรงนี้ในบ้านก็มีพัดลม
ไม่เอา
อยู่ไหมตรงนี้อะป๊าป๊าในบ้านก็ไม่บ้านลมมาป๊าป๊า
แต่มันเย็นนะ จากข้างนอกอีก แต่ว่าเราก็มีเตียงนอน
อ๋อ hardwood
ต้นเชิญสควอตหน่อยเพื่อน
hardwood สองอัน softwood หนึ่งหกอัน
ห้องมันเต็มอ่ะมึงกดรอห้องอะไรก็ได้มึงมันขึ้นหน้านั่นนี่มั้ง
ไม่ไม่มึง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 เชิญกูเข้าสควอตเนี่ยกูจะเข้าสควอตมึงเฉย
แต่ป้าก็มีอยู่แล้วแหละ
เนี่ยเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเพื่อนหาง่ายมาก
เดี๋ยวป้าไปหยิบ hardwood กับ
มันบอกว่า
softwood ก่อน
นี่ไอ้อ้ำมันก๊อปจริงด้วยช่องเนี้ย
ๆแต่ก้อนน่ะเหรอ
เนี่ยเนี่ยมันมันก๊อปโลโก้ช่องพี่ไป
อ้าวไม่ขึ้นมึงออฟไลน์อ่ะ
เหรอ
สร้างรถเหรอฟ้า
จำไม่ได้ปกติพี่เป็นมังกรสีชมพูอะ
ไม่ขึ้นมึงออฟไลน์อ่ะอ้ำ
ในตัวป้าก็มีแต่
ไม่ไม่จริงโลโก้
ว่าไงนะต้น
มันไม่ขึ้นมึงออฟไลน์อ่ะ Origin อ่ะ
พี่มันอันนี้
ฮะออฟไลน์เหรอ
มันไม่ขึ้นมึงออฟไลน์อ่ะมึงออฟไลน์อ่ะ
แค่เดียว ก็จะรู้
แป๊บ
มึงออนไลน์อยู่อ่ะเออมึงไม่ได้มึงไม่ออฟไลน์ดิ
ตกลงมึงออฟไลน์หรือมึงออนไลน์
ก็บอกว่าอีหน่อยอย่างตาย
มึงไม่ออนไลน์มันขึ้นออฟไลน์อ่ะ
อีน้อย
เป็นตลอดเลย
ตกลงกูออฟไลน์
ก็รู้นะว่าแบบออนไลน์ Origin อ่ะแต่คือแบบออฟไลน์ตลอด
กูตกลงกูออนไลน์หรือออฟไลน์งงงงงไปหมดแล้วเพื่อน
มึงมึงออฟไลน์มึงออฟไลน์
แล้วเมื่อไหร่จิมจะออนไลน์ออริจิ้นเลย
เมื่อวานในไอมันบอกว่าเสียงใน ในในในไลฟ์กูมัน เบามาก
ที่นี่ได้
แต่ว่าไม่เบานะ แต่เสียงเกมไม่ดังเกิน
เดี๋ยวนะไอ้ผู้ติดตามสองคนหนึ่งในนั้นคือกูนี่หว่า
โอ้ยหนู
แล้วคนที่สองก็คือผมเลยพี่
ว่าอะไรน้องอยาก
ฮะ
อ้าวเหลือหนึ่งละ
คน
อ้าวไอ้เหี้ย
หนึ่งนี้ช่องแอมคอมมิ่งติดตามเลยนะพี่ดากอนเนี่ยพี่ต้องมาต่อแล้วนะคลิปเนี้ย
เหลือหนึ่งละ มันมันก๊อปโลโก้ช่องพี่ไปอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยเปื้อนเยอะหน่อยเอาเราอ่อนแล้ว
คืออะไร
เนี่ยหน้าโฮมมันเนี่ยโลโก้ช่องพี่เนี่ยก๊อปไปเนี่ย
มาซ้ำนะ
ผมไม่เอากล้าผมไม่กล้าขึ้นผมไม่กล้าเอาขึ้นในนี่เลยจริง
คืออะไร จากอ่ะ
YouTube
ไอ้เหี้ยโคตรขี้ก๊อปเลย
เฮ้ย อย่าว่าแก รอแกมีคอมอีกประมาณห้าสิบปีอ่ะแล้วแกก็จะมา
อ้าวรู้รู้จักกันเหรอส่วนตัวเหรอช่องเนี้ย
รู้จักรู้จักแกบอกว่าเดี๋ยวแกอายุห้าสิบก่อนแล้วแกมาไลฟ์
พี่ไม่รู้จัก เนี่ยดากอนสลีปปิ้งอะสลีปยาวเลยเหี้ยไม่ทำต่อแล้ว
อืมเดี๋ยวคลิปมันจะขึ้นประมาณเอ่อยี่สิบปีอ่ะหลังจากคลิปแรกอ่ะแล้วเขามันจะมาไลฟ์ เขาบอกอยู่
กูตายห่าก่อนมั้งตอนนั้น
เฮ้ยพี่พี่ก็เพิ่งยี่สิบ
อยู่ดูหรอก
ยี่สิบต้นต้นเอง
ตายห่าก่อนแหละไม่ได้ไม่ได้อยู่ดูหรอกปากเนี้ย
<laughs> ไฟเบอร์อาจจะทิ่มทะลุหัวใจไปเลยก็ได้พี่
ไฟเบอร์ทิ่มนิ้วเหี้ยเอาเชือกมัดที่แขนกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
โอ้ย แต่ผมผมจะบอกให้พี่ไปเอ็กซเรย์ก็ลืมไปแม่งเอ็กซเรย์ไม่เจอ
ไฟเบอร์ทิ่มที่หัว เอาเชือกรัดคอให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
โอเค คงไม่มีนี่นะ Battlefield สองจุดหนึ่ง นะต้น ฮัลโหลทำไมดิสเงียบกันหมดเลย
อะไรไม่ได้เงียบก็พูดกันอยู่
เนี่ย
พูดกันเหรอ
อะไร
ถ้างูกัดที่ปลายขา
จริง
สงสัยกี้เน็ตเปล่า เออ น่าจะใช่
ต้องโอกาสที่ทำทำไง
เอ้ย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 ต้นทะลึ่งจับคายแย่มาก
เอาเชือกรัดขา เอา เอาเชือกรัดไข่ให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่ไข่
อะไร
<sighs> เหนื่อยจังเลย
เออเอ้ยเอ้ย ก็ได้นะพี่
ฝืนเปล่า
ถ้า ถ้าอันนี้
เราฝืนหรือเปล่าเอางี้ก่อนเราฝืนหรือเปล่าถ้าเราฝืนเราก็ยังก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยๆนึกไป
มันมี
เออพี่แต่ก็ถูกนะเดี๋ยวผลิต
ทีมเรามันเหมือนมีคนมีพลังวิเศษเลยว่ะ
ไอ้นี่ไม่ได้
ก้าวอย่าทับป๊าป๊าได้ไหมหนักมากเลยลูก
เดี๋ยวจะผลิตน้องสิบไม่ได้ ตกลงพี่พี่ตีจะจบที่น้องเก้าอ่ะ
ดีนะ โอ้ย
ทำไมเกตไม่ชื่อสิบอ่ะทำไมถึงชื่อเกต
มันดี
จำเป็น จำเป็นด้วยเหรอว่าเกสต้องชื่อสิบ
เอ้าก็เก้าแล้วก็สิบไง พี่จะเหมือนมีลูกสิบคนเลยนะ
เจ๊ แต่ว่าที่สิบหกใช่ไหม
ว้าว
เจ๊ต้องชื่อว่าหก
อืม
เจ๊ต้องชื่อว่าหกเก้าก็จะชื่อว่า
อยากแพ้เลย
ห้า หกสิบสิบหกสิบห้าสิบหก
โอ้โห
สิบห้าสิบห้าสิบหก
น้องเก้าใช่พี่มีลูกสิบเก้า
หก
สิบห้าสิบหกคนเลยอะ
ฟอร์โอน้อย
<laughs> ป๊าป้าน้องก้าวโหดมาก
ห้าหกสี่สี่ เอาของมาให้มันของมาให้ไหนที่ป้าน่ารัก
วันนี้วันที่สามแล้วลูก
ป๊าป้าน่ารัก
ป๊าป๊าเอาของมาให้มันสามวันแล้ว
แม่งลิงรอกูเลยนี่หว่า
เพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องมาอยู่กับป๊าป๊า
นี่ มาให้ของสาวเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยใครเล่น Animal Crossing วะ
โอ้ไม่มีคนออกเลยอะต้นห้องมึงอะ
ในนี้มีแต่คน ในนี้มีคนเล่นในเยอะแยะจะรู้ไหมล่ะว่าใคร
นั่นน่ะสิ เสียงวิ่งวิ่ง
เกมอะไร
วิ่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวมีออกแล้วเดี๋ยวก็จอยได้แล้ว
เกมดีๆแบบนี้มีแต่คนเล่นทั้งนั้นแหละ
เออเข้าได้ละ
โอ้ยเหล็ก
ไอ้ไม่น่าตั้งพัดลมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเสียงแม่งโหลดดังมากเลย บูด เล่นอะไรอ่ะ
กูเล่นสนามใช่
ไฟบุกปะ
เออเป็นอเมริกา แพ้อะไรเงี้ย
เฮ้ย อะไรอะโอ้
ยิงไม่ได้กี่ตัวยิงไม่ได้เจ็ดสิบตัวไอ้เหี้ย
แฮกเฮ้ยพี่โอต้นมันแฮกอีกแล้วต้นมันยิงเจ็ด เจ็ดสิบตัวอ่าไอ้เฮียกูลงแล้วแพ้เลยอะไรเนี่ย ไอ้เฮียเอ้ยลงไปศูนย์ตัวพอดีเลย
ศูนย์แต้มเลยเอ้ยสี่สิบแต้ม
เอ้ยได้แต้มเหรอ
ศูนย์คิว
ไม่ได้แต้มเหรอศูนย์สกอร์
ศูนย์ ขึ้นขึ้น
กูล่างสุดนะศูนย์เลย
เออเออเฮียอันนั้นปิงนี่หว่า เมื่ออ้ำมึงก็มีเพื่อนตั้งสี่คน
เพิ่งเข้ามาแพ้
เข้ามาผู้แพ้เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วเจ้าเกมมันมีแบบเหมือนบ้าหน้าไอ้อัตรา win rate นะโคตรเหี้ยเลยนะ
มี
มีเหรอ
มีไม่มี
ผมมีที่ตั้ง
โอ้โหคนนี้คนที่เครียด
มี
win rate นี่ฮาเลยนะ
ป้าที่ตั้งมาไหมเนี่ย
กดดูได้
เอาต้นไปไหนอะ
เล่นมาเร็ว
อะไรอ่ะ
มันเขียนว่ามึงออก
ก็ไม่เห็นที่ตั้งเลย
ออกแต่กูไอ้นี่เองอ้าว ถ้ามาบอกตีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีแค่กูใหม่
ข้างล่าง
ตอนนี้นะ
ข้างล่าง
กูเชิญมึงละ
ดูเฟซ
อ้าวมันมีที่ตั้งเล่นไม่ได้
โอเคไม่เสร็จ
หรือเติมห้องนี้มันไม่ได้ไปต่อ
ก็มันเหลือสอง
ไม่มีก้าวก้าวลืมเอามา
มันเหลืออีก
เก้าไม่เก้าไม่ได้อยู่บ้าน
มึงหลุดด้วยปะล่ะ
เปล่านะ
จบเลย
เก้าไม่อยู่บ้าน
เอาไปเล่นที่บ้านแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมเซิร์ฟเข้ามา
เก้าไม่ได้อยู่บ้านหน่อยป้าเนี่ย
เซิร์ฟไม่ไปต่อต้นมันไม่มีมันไม่มีคำว่าไอเนี่ยมันไม่มีคำว่าเข้าอ่ะมันเขียนว่าออกอย่างเดียว หรือกูหลุด ยังไงวะเพื่อนงงว่ะ
เออไปเรือมา
คือคือ
แล้วไม่ว่าแล้วป้าไม่เกี่ยวอะไรที่เราไม่อยากไม่ใช่
ต้นอยู่ในห้องใช่ไหมหรือต้นออกมาแล้ว
ที่ตัง นะ
ต้น
ป้ามีไหม
ต้นอยู่ในห้องอยู่ใช่ปะ
แล้วเนี่ยออกมาน่ารัก
จำชื่อห้องได้ปะ
ไม่ได้อะ
อะไรป้า
เอ๊ะ อ่าเนี่ย
ห้องมันหายไปแล้วอ่ะ
มันยังอยู่วะ
อะไรป้า
ไม่ขึ้นอ่ะ
น่าจะบิดน่าจะแอดมินน่านี่ไปละ
ตับเหรอ
หาห้องใหม่เลยก็ได้
ชื่อมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลยวะสองร้อยเปอร์เซ็นต์ no hack เนี่ย
กูเห็นมีตลอดเลย
อืม
อะไรอะ อะไรป๊าป๊า
แต่ห้องที่มันเจ็ดสองร้อยเปอร์เซ็นต์ บี แอล ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไอเอเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปเข้านะแม่ง
เดี๋ยวซื้อลูกบิดอันใหม่มาให้แม่ป๊า
มันมีแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม บอกสองร้อยเปอร์เซ็นต์ทำแปะอะไรจะไม่รู้เลย
แต่ว่าสามารถทำแบบรูบิกได้ประมาณร้อยครั้ง
ก็ ก็ไปยิงเขาอย่างดีอะลิง
แล้วเลื่อนมาให้
ยิงเขานัดเดียวไม่ตาย
มันก็ยิง ถ้าเป็นล้านอีกรอบ
เล่นห้องอะไรดีวะ ต้นต้นเป็นหัวควอนเลย ไม่รู้จะเรื่องอะไรวะมึงดวงเจอสองร้อยเปอร์เซ็นต์มากกว่ากูอีก เอาอย่าเลย เขียนห้องสองร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทีไม่เจอ หลอกลวงแย่สุด เฮ้ยแต่ยังไม่ทำทำไทยเก้าเก้าเป็นปืนทองเลยลืมเลยเนี่ย ลืม quest
ฟังก็ว่าแบบว่าไม่ต้องจนหารก็ได้ กู ป้าอันละร้อยบาทก็ทำง่ายๆนะ อันสามร้อยก็ทำง่ายๆทำยังไงรู้ไหม ก็จ่ายก็ไปก็จ่ายแบงค์ยี่สิบเนี่ย ประมาณห้าครั้งก็ถึงร้อยห้าครั้งนึงก็สองร้อย ถึงห้าครั้งก็สามร้อย
อ่ะ
ความคิด
นี่แหละการเรียนรู้
ผ่านประมาณหนึ่งสิบปีจบ ทำเสร็จผ่อนสิบปี เยอะเยอะเกินเยอะเกิน ไม่ต้องผ่อนสิบปีก็ได้ผ่อนผ่อนปีอื่น ก็จะทำ
พี่ตี พี่ตีครับ
จ๋า
ยุคนี้เขาให้ตังค์เด็กน้องก้าวปออะไรนะ
ปอะไร
น้องก้าวปออะไร
ป ปสอง
ให้ตังค์ไปเรียนเท่าไหร่เบ๊
เฮ้ย
ตอนนี้สามสิบ
อ้ามันแบนสไนอ่ะ
ประมาณสามสิบเลยเหรอ
ยี่สิบถึงสามสิบบาท
ไอ้อามันแบนสไนทุกกระบอกเลย โดนแบนสไนทุกกระบอกเลยไม่เป็นไรกูเล่นรถถัง
อยากเล่นเครื่องบินวะ
กูเล่นรถถังอะกูไปละ ออกตัวแรงมากเกเฮา ทำเวลปีเกเฮาไหนก่อน
มันมีเครื่องบินเปล่าวะ ไม่มีเครื่องบินล็อก
ล็อกไว้เครื่องบินอะ
ล็อกล็อก
เอารถถังไว้ก็ได้มีว่างคันหนึ่งเนี่ย
เอาเชอร์แมนเอก็ว่าง คนปะเนี่ยต้น
ฝั่งโน้นเจ็ดคน เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนเข้าน่าจะห้องเพิ่งสร้างอ่ะเพราะมันเพิ่งขึ้น
ไอ้เหี้ย มันเงียบจัดจนแบบนี่ก็เกมเสียงบั๊กแบบเขาก่อนอะ
ก็มันไม่ค่อยยิงกันเนี่ย เราเล่นเล่นเล่นไปก่อนเพราะ ห้องเหมือนมันเพิ่งสร้างมั้ง เพิ่งเริ่มเป็น
มีเฟรวี่ไฟป่ะวะ
ลองยิงรถถังดูดิลองยิงดู
ไหน
โอ้ยเหี้ยเฟรรี่ไฟ
เวลี่ไฟอ่ะ
เออเนี่ยไอ้เหี้ยรถถังกู ขึ้นเลยเนี่ยควันขึ้นเลยโอ้อืดอืด อ้าวเหี้ยเดี๋ยวระเบิด ไอ้อ้าวกูเหลือยี่สิบเก้าแล้วไอ้อ้าวผมอยาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง
ไอ้เหี้ยแล้วเครื่องกูพังอย่างอืดเลย โอ้ยเหี้ยวิ่งไม่ขึ้นเลย วิ่งไม่ออก กูวิ่งไม่ออก
ต้นต้นรถถัง
มึงยิงกูอะดูสภาพกูดิ
<laughs>
มึงยิงกูเกือบแตกอะเลือดเหลือสี่อะ
แล้วมันไม่ยิงมึงด้วยนะที่มันจะระเบิดมันยิงกู
อยู่ในควันนี้ โอ้ยเหี้ยเกือบพัง
เห็นนะเห็นรถถังยังหกร้อยเมตร คือรถถังนะห้องน้อยๆอ่ะ
มันยังไม่เห็นกูหลบหลังกระสอบอยู่เพื่อน
ไปฮีนเหมือนกันไปฮีน
เออ
แหมตรงนี้มันไม่มีคนขัดนะมึงนะต้นนะ
ค่อยดีแหละ ฮะ
ถ้ามันไม่มีคนขัดนะ
เกือบแตก ไหนว่ารถถังมึงอะ
แถวอีอะ
ไปเลย
มันบุกเลย
วิ่งรอดจริงอะ
นั้นตรงนั้น
ไหนวะ
สปอตไม่ขึ้นนะ ตรงอีเลยอะ
ไปซีได้
มันเงียบจนมันเห็นมันได้ยินเสียงป้อมปืนขยับมันแปลกมากเลยอะ Battlefield อ่ะ
ไปยิงงานเดี๋ยวทางห้องมีคนหนึ่งรวมๆเนี่ย
หรือเชอร์แมนเสียงขยับมันดังวะ
อะไรอะ
ขยับป้อมปืน
ไม่มี มันจะดังในต่อเมื่อ นั่นแหละ
ก็ ไปแอซิดคิว รับถังถังยิงรถถัง ยิงกูทำไมต้น
ที่
ใช่ว่ะ
ยิงไอ้นี่อยู่ อยู่กูมา
แอซิดเดี๋ยวตายแล้ว ไหนพูดมากอ่ะ อืมเชอร์แมนไม่ได้อัพมาแม่ง บางมาก
เฮ้ยโดนลัด เอ๊ะ รถถัง
ตรงไหนต้นเดี๋ยวไปเดี๋ยวช่วย
ไอ้มีรถถัง
ไปมันสั่ง
ที่ว่าวะอ้าวพี่เห็นแต่แบบอ๋อมีไทเกอร์
ตรงไหนตรงไหน ต้นช่วยด้วย ไอ้เฮ้ยมองไม่เห็นหันไปเห็นคนไทเกอร์ ประกบข้างเลย เย่ เย่ อยากเล่นเครื่องบินน่ะ กูก็อยากเล่นเครื่องบินเนี่ย
แตกหนึ่งไปดี
ต้นไปบีก่อน
ฮะ เปีย
บีบี
เนี่ยกูเติมกระสุนก่อน
ต้องปัดบี ได้มาร์คบี
ปีกัน
ต้น
อยู่น่าจะอยู่บนโบสถ์อะ นอนก่อน
เอามาอยากบีไม่ขึ้น
มาได้ไหม อะไรมาเกียร์ฮาวอะ ไหมโบสถ์นะโบสถ์ ไปไหม
ต้นตรงมึงตรงมึงเหยียบยัง
อ่ะไอ้เหี้ยกูเหยียบ <laughs> เหยียบเฉย
เออตรงมึงเลย
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้สะเก็ดระเบิดตัวไปเลย น่าอยู่แถวโบสถ์อยู่แถวเนี้ย
ยอดโดดไม่มีนะอยู่ข้างใน
น่าโบสถ์ไม่น่ามี น่าจะอยู่ข้างหน้า
ไม่ต้องกลัวต้นกระสุนเยอะ นะ กระสุนหมดก็รีโหลด
กูยิงไอ้เล่มึงไม่ออกกูก็ยิงไง ยิงให้แม่งพังให้หมดเลยโบสถ์ มึงต้องอยู่ในนั้นแหละมึงออกไปไหนไม่ได้หรอก
ห้องเลย
ยิงไปตรงไหนได้แต้มยิงอัดตรงนั้นไปเลย ไม่อยู่ข้างในโบสถ์เลย
เฮ้ย
อยู่ในโบสถ์ไม่ได้อยู่ในไหน เอ๊ะโบสถ์ข้างใน
เราไม่โคตร
จุดนี้ไม่ยึดนะ เฮ้ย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  เฮ้ยมีรถ
ต้อง
อ่าโดนแล้วโดนแล้ว ไหนวะ เยี่ยมจะพัง จะพังแล้วเฮ้ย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  เฮ้ย รอด เฮียวิ่งมาลังไม้ เกือบตี
พังนะ ที่มีตาย
ไหม้ทั้งคัน ไหม้ทั้งคันเลยพังหมดเลยพังทั้งป้อมพังทั้งปืน
มีคันนี้มันแตกแล้วอ่ะ
ไม่รู้อะกูมาเมื่อกี้นะ ไม่รู้อะ
ไม่เห็นแล้ว
ไปแล้วมั้ง
ยึดไปเลยก็ เดี๋ยวจะยึดเอง
ยึดกันยึดกันยึดจุด ยึดกัน มันเร็วก็จริงนะกูมาแต่แม่งบาง โดนกระสุนเจาะเกาะเชอร์แมนสองรอบสองทีก็ตาย ถ้า